ตลกดังจอยชวนชื่นขายขนมตลาดนัดโต้ใครมองตกอับก็ช่าง ดีเจเชาเชายืนยันไม่ได้ชนโจ๋ดับแค่เข้าไปช่วย รอปรึกษาทนาย พาแชร์ให้อภัยจียอนหอบกระเช้าขอโทษสอนทำงานต้องรับผิดชอบ เปิดใจโดนัทพ่อบาดเจ็บโดนชนหนีขณะปั่นจักรยานโพสต์หาตัวคนขับตลกดังจอยชวนชื่นขายขนมตลาดนัดโต้ใครมองตกอับก็ช่างจอยชวนชื่นโต้ตกอับต้องขายขนมตามตลาดนัดรับงานในวงการน้อยลงแต่ยังมีอยู่ต้องหารายได้เสริมบอกไม่อายเป็นแม่ค้าขายขนมเพราะทำแล้วได้เงินจอยชวนชื่นเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดซึ่งตลกสาวได้ขายขนมควันออกปากเป็นอาชีพเสริมจนถูกเหมามองว่าตกอับไม่มีงานในวงการบันเทิงแล้วต้องไปขายของเลี้ยงชีพบันเทิงไทยรัฐออนไลน์เลยต่อสายตรงไปถึงสาวจอยเพื่อสอบถามเรื่องราวดังกล่าวซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยว่าใช่ค่ะตอนนี้จอยทำขนมควันทะลักขายค่ะขายตามตลาดนัดทั่วไปมันเป็นขนมจากเกาหลีเขย่ากับไนโตรเจนมันจะทำให้ขนมกรอบเย็นกินแล้วควันจะออกปากออกจมูกมีท็อปปิ้งต่างๆใส่ก็ดูน่าทานมากขึ้นจุดเริ่มต้นที่มาขายขนมคือก่อนหน้านี้เราไปขายขนมกับพี่เทพโพงามไปตามตลาดนัดก็ไปเจอขนมอันนี้มันน่าสนใจดีก็ซื้อแฟรนไชส์มาทำยอมรับนะว่าที่ต้องขายขนมเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีงานมันก็เงียบเงียบผู้จัดละครเขาก็เอาเด็กของเขาเราไม่มีสังกัดก็ยอมรับว่างานน้อยลงเฮงเฮงเฮงจบไปก็ไม่มีรายได้อะไร ก็เลยหาอะไรทำอยู่ว่างๆเบื่อหารายได้เสริมแต่ก่อนหน้าจะขายขนมก็ขายเสื้อผ้านะแต่ไม่ค่อยดี ก็เลยมาเปลี่ยนขายขนมจะได้ไปขายขนมด้วยกันกับพี่เทพแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีงานซิทคอมเข้ามาแล้วนะงานในวงการก็เข้ามาพอได้อยู่นะและก็ขายขนมเป็นรายได้เสริมใครจะมองว่าตกอับไม่มีงานแล้วมาขายขนมตามตลาดนัดก็ช่างเขาแล้วแต่ความคิดของใครเราทำมาหากินถ้าอายก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะเราค้าขายก็คือการทำมาหากินอย่างหนึ่งขายของตามตลาดนัดมันก็ดีไม่ต้องลงทุนทำเป็นร้านเพราะทำแบบนั้นมันใช้เงินทุนสูงเราไม่อยากจะเป็นหนี้ก็ขายไปตามตลาดนัดดีกว่าได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างก็ยังดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆแล้วนั่งเป็นทุกข์ว่าตัวเองไม่มีจะกินชื่อเราความเป็นตลกของเราก็ยังช่วยทำให้เราขายของได้นะมีคนอยากมาอุดหนุนเราซื้อขนมแล้วถ่ายรูปด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะที่ยังมีคนเมตตา ดีเจเชาเชายืนยันไม่ได้ชนโจดับแค่เข้าไปช่วย รอปรึกษาทนายกลายเป็นเรื่องเข้าอีกแล้วเมื่อดีเจเชาเชาชวลิตศรีมั่นคงทำโดนคู่กรณีแม่ของนายจิระผาดธงอาสาอายุ สิบแปด ปีเข้าแจ้งความที่สน.สายไหมว่าถูกดีเจชื่อดังขับรถชนจนเสียชีวิตโดยไม่ได้เป็นตามข่าวที่ออกมาแต่แรกว่าดีเจเชาเชาเป็นผู้เข้าช่วยเหลือและนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก่อนที่นายจิระผาดจะเสียชีวิตในวันนี้สองพคออนไลน์ได้ติดต่อไปยังดีเจเชาเชาซึ่งได้รับการเปิดเผยสั้นๆว่าตอนนี้ตนยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ขอปรึกษากับทางทนายความก่อนเพราะตอนนี้เรื่องราวเป็นคดีความแล้วจะออกมาชี้แจงอีกครั้งแต่ยืนยันว่าเป็นคนลงไปช่วยจริงและไม่ได้ขับรถชนคู่กรณีแต่อย่างใดหากแชร์ให้อภัยจียอนหอบกระเช้าขอโทษสอนทำงานต้องรับผิดชอบเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตไม่น้อยระหว่างนักแสดงสาวเกาหลีซอจียอนและพแชอานนท์เมื่อฝ่ายพแช ออกมาแฉว่านักแสดงสาวเกาหลีไม่มีความรับชอบต่องานหนังที่รับเล่นให้กับตนจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวและส่งผลทำให้สาวจียอนโดนเป็ดเชิญยิ้มปลดออกจากการเป็นพิธีกรในรายการตลกด้วยสาเหตุเดียวกันก่อนหน้านี้จียอนได้เคยบอกว่าจะเข้าไปขอโทษกับทางเป็ดเชิญยิ้มและพแชอานนท์กับเรื่องที่เกิดขึ้นและล่าสุดนักแสดงสาวได้เข้าไปขอโทษกับทางพแชอานนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพแชได้โพสต์รูปจียอนเข้ามาขอโทษพร้อมกระเช้าผลไม้มาให้ตนลงอินสตาแกรมส่วนตัวว่าพอดีจียอนเอาผลไม้มาฝากและขอโทษเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราในฐานะเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในเมื่อน้องมาขอโทษมายอมรับผิดเราก็ให้อภัยน้องซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้โกรธอะไรน้องหรอกแค่อยากบอกให้น้องรู้ว่าทำงานกับคนหมู่มากต้องมีความรับผิดชอบสูงงานนี้ถือว่าเป็นการจบดราม่าแบบสวยงามไปอีกหนึ่งคู่แฮปปี้เอนดิ้งแล้วจ้า เปิดใจโดนัทพ่อบาดเจ็บโดนชนหนีขณะปั่นจักรยานโพสต์หาตัวคนขับโดนัทมนัสนันเผยคุณพ่อโดนรถชนแล้วหนีตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาอาการเบื้องต้นคือมีแผลเย็บที่หัวเข่าส่วนคลิปที่ตนได้โพสต์นั้นเพราะต้องการเพื่อตามหาคนขับรถให้มาพูดคุยกันเบื้องต้นไม่ขอลงรายละเอียดมากเกรงว่าจะมีผลกับรูปคดีนักแสดงสาวชื่อดังโดนัทมนัสนันโพสต์คลิปพร้อมข้อความลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า อยากจะติดต่อคนขับให้มารับกระจกหูช้างข้างขวาที่เฉี่ยวพ่อล้มแล้วทิ้งไปคืนด้วยค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์โทรไปสอบถามกับนางเอกสาวถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งโดนัทเผยว่าตอนนี้ตำรวจกำลังดำเนินการอยู่ค่ะ ที่โพสต์คลิปไปเพราะว่าเขากำลังตามกันอยู่ คือคุณพ่อไปปั่นจักรยานแล้วโดนชนเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาและรถคันที่ชนก็ไม่ได้จอดช่วยชนแล้วไปเลยซึ่งคลิปที่โดนัทลงเป็นคลิปจากกล้องของพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์และช่วยขับตามให้ แต่รายละเอียดโดนัทยังไม่ขอบอกอะไรมากนะคะ เพราะตำรวจกำลังตามอยู่โดนัทคิดว่าเขาคงไม่ได้เจตนาจะชน มันเป็นอุบัติเหตุแต่เราแค่สงสัยว่าชนแล้วทำไมหนีไป เพราะตอนที่ชนเขาน่าจะรู้ตัวเพราะว่ากระจกข้างมันหลุดออกมาเลยค่ะ อาการบาดเจ็บของคุณพ่อคือมีแผลเย็บที่เข่า และคุณพ่อจำรายละเอียดในตอนนั้นไม่ได้ เพราะหมวกกันน็อกแตกเลยตอนนี้อยู่ในระหว่างที่ติดตามคนที่ชนค่ะ คือคุณพ่อโดนัทไปปั่นจักรยานที่เส้นทางนี้เป็นประจำอยู่แล้ว ก็มีแก๊งจักรยานที่ปั่นด้วยกันมาช่วย